ทุกคนอยู่กับข้าวหอมนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม map สิ map นี้ก็คือชื่อ map เลยนะคะ ชื่อว่า หอคอยไร้ความพยายามนั่นเอง วันนี้ก็จะมาถึงเส้นชัยให้ได้ค่ะ อาจจะมีต่อ EP 2 นะ เพราะว่ามันสูงมากเลย โอเคไปทุกคนไปเริ่มกันเลย ไป อันนี้เขาเพิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเพิ่งไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปซื้อเล็บปลอมมาติดมาอาจจะเล่นกากๆหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องเล่นไปเรื่อยแล้วเราก็จะพูดไปเรื่อยนะครับ ถ้าพูดผิดตรงไหนหรือผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเป็น เล่นแบบ เป็นยูทูบเบอร์ครั้งแรกนะครับ เลยไม่รู้เรื่องเลยมาก เรียกว่าไม่ต้องเรียกว่ายูทูบเบอร์ก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ถึงยูทูบเบอร์ขนาดนั้นนะ โอเคเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลย พัดลมเสียงพัดลมหน่อยนะคะ มันอาจจะมีเสียงพัดลมหน่อย แต่ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อันนี้อาจจะพูดตะกุตะกะหน่อยเพราะว่า แบบไม่รู้จะพูดว่าอะไร แล้วก็ ทุกคนแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู นี่ อันนี้เลย ฝาก TikTok ช่องนี้ด้วยนะคะ แบบเพิ่งทำใหม่นะคะในTikTok อันนี้ก็ YouTube ก็ทำนานแล้วแหละ แต่ว่าแบบไม่ได้ลงคลิปอ้าย ทุกคนตกอะไม่เป็นไรเราขึ้นไปอย่างนี้เลยก็ได้ ก็คือฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube อันนี้ก็จะเป็น YouTube แบบ อันนี้ก็จะเป็น YouTube ช่องจริงนะคะ ช่องจริงแต่ผู้ติดตามน้อยนะคะ <laughs> แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะ ที่พูดไปแบบเมื่อกี้ ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะ TikTok เขามีหลายช่องทางเลย แต่ว่าเขาจะฝาก TikTok ช่องนี้ไปแล้วกันเนาะ แล้วเขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน น่าจะถึงประมาณด่านที่ จะถึงด่านประมาณ200นะ หรือ300นี่แหละว้า ตกอีกแล้ว เอ้า ผ่านจุย โอเคค่ะทุกคน แล้วเราก็จะพูดคุยกับคนดูไปเรื่อยๆนะคะ คือแมปที่เขาอยากเล่นคือแมป6 โมงเย็นนะ แต่เขากลัวเขาก็เลยไม่เล่นดีกว่า เขาเลยมาเล่นออบบี้ แบบนี้แทน แล้ว คลิปของเขาบ่อยๆ ถ้าจะดูคลิปนะคลิป ช่วงนี้ก็เป็น เอ้ย ก็คือคลิปช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยได้ลงนะคะ เพราะว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าปิดเทอมแล้วทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เพราะว่า เขามีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะ แล้วเขาไปติดโทรศัพท์เครื่องนั้นมากๆเลย เดี๋ยวช่วงนี้เขาจะมาลงคลิปบ่อยๆนะ แต่บางคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะทุกคน เพราะว่าแบบ ถ้าตัดต่อแล้วมันเมมโทรศัพท์จะเต็ม เพราะว่าแบบใช้โทรศัพท์ไง ไม่ได้ใช้คอม ใช้คอมมันก็จะแบบ ต้องมี YouTube สมัครอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์เขาก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ อวดก่อน <laughs> เขาก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ จริงๆอาจจะได้ถ่าย vlog ไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ แต่ขอแบบ ไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่าแบบไม่สะดวกนะ เขาคิดว่าเขาจะทำ vlog ไปสงกรานต์อะดีไหมทุกคน ใครคิดว่าดีกด1เลย ใครคิดว่าไม่ดี กด2ตามใจพี่กด3โอเค ก็คือแบบ อยากแบบ คือเราจะ spoil ก่อนนะคะว่าจะไปเที่ยวทะเล นะทุกคน แล้วก็จะแล้ว ถ่ายคลิป YouTube อันนี้ก็จะเห็น พี่กระโดดดึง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 เดียวนะคะ ก็คือเขาจะไม่สะดวกเปิดหน้านะ ถ้าเขาถ่าย vlog ไปทะเลอ่ะ เขาจะไม่สะดวกเปิดหน้านะคะทุกคน แล้วก็เขาจะเบลอหน้าคนที่ไปด้วยนะคะเขาจะเบลอ เพื่อแบบ save ไง save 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 อันนี้เราก็มาถึงด่านที่ 83 แล้วน่าจะถึง 300 ไม่ก็ 200นั่นแหละทุกคน เพราะว่าถ้าคลิปนานเกินไปอ่ะพี่ขี้เกียจตัดต่อ <laughs> ขี้เกียจตัดต่อเลย เราเลยก็จะทำเป็นแบบ EP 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 นะทุกคน แต่ถ้า แล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามพี่ก่อน เพราะว่าพี่เป็นตัดต่อเก่งนะคะ พี่ตัดต่อเก่ง เราก็ ฝากช่อง YouTube พี่ด้วยนะครับ ไม่ฝากดีกว่าครับ อ่ะฝากหน่อยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ แตง อันนี้นะครับช่อง YouTube พี่นะครับ ก็ไปฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคน ผู้ติดตามน้อยครับ <laughs> เพราะว่าตอนแรกอยากทำ YouTube มากเลยอะ ทีนี้ทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวจะไปถามพี่ให้ตัดต่อให้นะคะ เพราะว่าตัดต่อไม่ค่อยเป็น ตัดต่อกาก ถ้าสมมุติว่าเรามีคอมเราก็จะมาเปิดหน้าให้ได้นะ แต่ ขออีกผู้ติดตามประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ผู้ติดตามเยอะก็พอ ตอนนี้เราก็เล่นมาถึงด่านที่234นะ335แล้ว36 37ก็คือถึงเยอะมากเลยอะ แล้วก็จะฝาก ไม่ต้องฝากดีกว่า <laughs> ว้าย เสียดายอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราวาร์ปไปได้ นี่เราวาร์ปได้แล้ว โอ้ย ทุกคนติดเล็บอะแล้วมันก็แบบ มันก็เล่นลำบากหน่อย ไม่เป็นไรค่ะทำได้ แล้วก็ทุกคนเราก็จะแบบพูดคุยนะคะ อาจจะมี Q&A ด้วยนะ Q&A ทุกคนก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ แต่ขอไม่ถามอายุ แล้วก็ถามปนะครับ ถามปถามมถามโรงเรียนอะไร ไม่ถามเรื่องส่วนตัวนะ ถามได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าถามเรื่องส่วนตัวนะครับ โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เคยโดน YouTube แบนมาแล้ว1ครั้งอะเอ้ย YouTube แบนได้เหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันอะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนน่าจะถึงด่านที่ กำลังจะพูดเลย น่าจะถึงด่านที่300นะคะทุกคน แล้วก็ EP ต่อไปเราจะถาม Q&A ด้วยนะ สามารถถาม Q&A ได้นะ EP ต่อไป อันนี้เขาก็แบบ ไม่มีอะไรมากนะคะ เขาก็แบบ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ330อะไรประมาณเนี้ย โอ๊ยถ้าคลิปมันจะนานเกินไปมันก็จะแบบ ต้องไปตัดออกอะไรแบบนี้เนมโทรศัพท์ก็จะเต็มนะคะทุกคนเราก็ต้องลบออกไปนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะถ่ายได้ประมาณ4นาทีแล้วมั้งตอนนี้4นาที5นาทีแล้วได้มั้ง เพราะว่าเราแบบอันนี้เราไม่ได้ตัดต่อนะคะนี้เราพูดไปเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนก็คงเห็นว่าเราพูดไปเลยนะ โอเค300แล้ว300แล้วไปก็จะ ประมาณ330เขาก็จะจบคลิปที่ตรงนั้นเลยนะคะแล้วเขาก็จะมาถ่าย EP ต่อไปให้เล่นนะ330 340อะไรประมาณนี้ ก็คือทุกคนสามารถถามเขามาได้นะเรื่อง Q&A อะแต่ว่าทุกคนก็ถามให้แบบ มีขอบเขตหน่อยนะอย่าถามชื่อแบบ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่ออะไรเงี้ยอย่าถามนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบผู้ติดตาม 1,000 มาตอบให้ อายุเท่าไหร่ก็ขอไม่ตอบนะคะเพราะว่า ก็คือแบบยังเป็นยูทูบเบอร์ที่ยังเด็กอยู่อะ เขานะเป็นยูทูบเบอร์ที่ยังเด็กอยู่อะทุกคน แต่เขาอยากทำ YouTube ก็เลยแบบ ทำดีกว่าทำอะไรประมาณเนี้ยเล่นเพลินเกินไปละ340แล้วเนี่ย ทุกคนมันเล่นเพลินมากเลยทุกคนมันเล่นเพลิน มันมีความสุขที่การกับได้เล่น แล้วก็ฝากไปดูคลิปล่าสุดนะคะคลิปล่าสุดประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว <laughs> ก็คือคลิป เจ้าหัวม่วงคุกทานอสนะคะทุกคนก็ ฝากไปกดใจกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะกดแชร์ให้ด้วย โอเคค่ะทุกคนแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำคลิปหน้าปกอะไรดี น่าจะถึง400แล้วมั้งเนี่ย <laughs> พูดไปเรื่อยเลยเนี่ย ก็ทุกคนอย่าลืมนะคะฝากช่อง TikTok แล้วก็ YouTube พี่เขาด้วยนะคะแต่ว่า YouTube พี่ก็ไม่ต้องไปติดตามก็ได้นะคะแต่ว่าฝากติดตามหน่อยนะคะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนแล้วก็จะ ตัดไปตอนที่ อยู่ที่ด่านประมาณ แบบด่านอะไรดีทุกคน ตัดไปตอนที่อยู่ด่าน400เลยครับ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงด่านที่ 400 แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาตกลงมาจากข้างบนนะคะ ก็โอเคไม่เป็นไรเนาะ ก็คือขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบนะทุกคน เพราะว่าแบบ น่าจะนานมั้งคลิปนี้น่าจะนาน ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ก็ เมื่อลืนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาต่อ EP 2นะทุกคนขอบคุณค่ะ